เอาเด้อบาดนี้ พ่อใหญ่เพิ่นใส่ลอบไว้พี่น้อง สวัสดีทักทายสุผู้สุคน ในน้ำมีปลาพี่น้อง ในนามีข้าว เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาเด้อบาดนี้ พ่อใหญ่เพิ่นใส่ลอบไว้พี่น้อง สวัสดี เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ละบาดนี้ เวลาบ่กล้า ได้เวลาอีกละพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังละ เบิ่งข้าวเฮาพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้อง น้ำเต็มสาน้ำเต็มไร่นาแล้วเด้อบาดเด้อ พ่อใหญ่เลาดักปลาไว้พี่น้อง ได้บ่น้อ มีปลาบ่น้อ สาละพี่น้อง เต็มไร่นาแล้ว เวลาพามาเบิ่งบักแตงที่เฮาปลูกไว้พี่น้อง สวัสดีทักทายสุผู้สุคน ในน้ำมีปลาพี่น้อง ในนามีข้าว เบิ่งพี่น้องเบิ่งสาละพี่น้อง เต็มไร่นาแล้ว เวลาพามาเบิ่งบักแตงที่เฮาปลูกไว้พี่น้อง แตงที่เฮาปลูกไว้พี่น้องกำลังมีความสวยงาม กำลังออกดอก เบิ่งข้าวเฮาพี่น้อง สาละพี่น้อง เต็มไร่นาแล้ว เวลาพามาเบิ่งบักแตงที่เฮาปลูกไว้พี่น้อง เบิ่งข้าวเฮาพี่น้อง สาละพี่น้อง เต็มไร่นาแล้ว เวลาพามาเบิ่งบักแตงที่เฮาปลูกไว้พี่น้อง แตงที่เฮาปลูกไว้พี่น้องกำลังมีความสวยงาม กำลังออกดอก มีปลาตัวหนึ่งพี่น้อง อุ้ย อุ้ย มีตั้งหลายตัว อุ้ย ออกซ้ำพ่อใหญ่เลาดักปลาไว้พี่น้อง ได้บ่น้อ มีปลาบ่น้อ พ่อใหญ่เลาดักปลาไว้พี่น้อง ได้บ่น้อ มีปลาบ่น้อ หลังจากฝนตกพี่น้อง สองมื้อซ้อน น้ำในไร่ในนาเฮาก็เต็ม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ละบาดนี้ เวลาบ่กล้า หลังจากฝนตกพี่น้อง สองมื้อซ้อน น้ำในไร่ในนาเฮาก็เต็ม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ละบาดนี้ เวลาบ่กล้า น้ำ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้ออกมาทางทงเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาส่องเบิ่งไร่เบิ่งนา สาล่ะพี่น้อง เต็มไร่นาแล้ว เวลาพามาเบิ่งบักแตงที่เฮาปลูกไว้พี่น้อง น้ำ หลังจากฝนตกพี่น้อง สองมื้อซ้อน น้ำในไร่ในนาเฮาก็เต็ม สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้ออกมาทางทงเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาส่องเบิ่งไร่เบิ่งนา ได้เวลาอีกแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยัง สวัสดีทักทายซุผู้ซุคน ในน้ำมีปลาพี่น้อง ในนามีข้าว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ได้เวลาอีกแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังละ ท้องฟ้า มีเมฆหลายคือเก่าพี่น้อง ค่ำมาก็มืดมาอีกแล้ว สาละพี่น้อง เต็มไฮ่นาแล้ว เวลาพามาเบิ่งบักแตงที่เฮาปลูกไว้พี่น้อง ในท้องนา เอาเด้อบาดนี้ พ่อใหญ่เพิ่นใส่รอบไว้พี่น้อง สวัส กำลังทาวเครือออกดอกพี่น้อง แตง ท้องฟ้า มีเมฆหลายคือเก่าพี่น้อง ค่ำมาก็มืดมาอีกแล้ว สวัสดีทักทายซุผู้ซุคน ในน้ำมีปลาพี่น้อง ในนามีข้าว เบิ่งพี่น้องเบิ่งไร่ในนาเฮา เลาะไร่เลาะนาคือเก่าพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศท้องไร่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ละบาดนี้ เวลาบ่กล้าสาละพี่น้อง เต็มไฮ่นาแล้ว เวลาพามาเบิ่งบักแตงที่เฮาปลูกไว้พี่น้อง น้ำมีงูพร้อม มีปลาตัวหนึ่งพี่น้อง อุ้ย อุ้ย มีตั้งหลายตัว อุ้ย ออกซ้ำ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ละบาดนี้ เวลาบ่กล้า ท้องฟ้า มีเมฆหลายคือเก่าพี่น้อง ค่ำมาก็มืดมาอีกแล้ว น้ำแตงที่เฮาปลูกไว้พี่น้องกำลังมีความสวยงาม กำลังออกดอก เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ละบาดนี้ เวลาบ่กล้า เบิ่งข้าวเฮาพี่น้อง พ่อใหญ่เลาดักปลาไว้พี่น้อง ได้บ่น้อมีปลาบ่น้อ ได้เวลาอีกแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยัง พ่อใหญ่เลาดักปลาไว้พี่น้อง ได้บ่น้อมีปลาบ่น้อ เบิ่งข้าวเฮาพี่น้อง